ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ กับคลิปเมื่อวานนี้ครับ ผมนำเสนอพระบูชาหลวงปู่ทวดของอาจารย์นองวัดไซขาวนะครับ ผมว่าวันนี้ว่าจะขึ้นล็อกเก็ตนะครับ แต่พอดีเหลือพระบูชาเนื้อว่านอีกองค์หนึ่งครับ ไม่อยากให้ผู้ชม ได้พลาดโอกาสดีนะครับ คือได้เห็น และได้ศึกษาและสะสมของแท้นะครับ อันนี้ก็จัดว่าเป็นพระบูชานะครับที่หายากนะครับ เพราะว่าเป็นพระบูชาเนื้อว่านนะครับ ครับหน้าตัก3 นิ้วนะครับ <coughs> พระบูชาเนื้อว่านนี้ครับ สร้างเมื่อปี 2536 ครับ ออกจากวัดในหานภูเก็ตนะครับ อาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ เป็นพระ บูชาเนื้อว่านทั้งองค์เลยครับ นำว่านที่เหลือ จาก หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ คือ 2497 นะครับ มาผสมกับ ว่านนะครับ ครับ แล้วมา เป็นองค์ครับ เป็นพระเนื้อว่านนะครับ พระบูชา ครับ คือผมเก็บสะสมมา10 กว่าปีแล้วนะครับ ครับ ถึงจะเป็นพระยุคใหม่ครับ ยุคกลางนะครับ แต่ก็จัดว่าหายากอยู่นะครับ ผมเลยอยากให้ พี่น้องได้รับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระบูชาเนื้อโลหะเนื้อปูนปลาสเตอร์ หรือเนื้อว่านแบบองค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นพระบูชาที่ผู้คนใฝ่หานะครับ ศึกษาและสะสมอยากได้มาไว้ในครอบครองนะครับ ครับผมเลยจะขอนำเสนอนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ องค์นี้นะครับ ผมบูชาบนหิ้งนะครับ ครับ สร้างจากเนื้อว่านทั้งองค์นะครับ ครับ วัดนายหานนะครับ ปี 2536 ครับ ครับพ่อท่านนองวัดทรายขาวปลุกเสกกับ หลวงพ่อทองนะครับปลุกเสกครับ นะครับ เป็นพระเนื้อว่านครับ ดูง่ายนะครับครับ จะสร้างจากว่านทั้งองค์ครับ ครับครับ พระเนื้อจะแห้งครับ มีรอยปีนะครับ มีรอยปีของว่านนะครับ ครับ เนื้อหานะครับออกสีเทานะครับ สีว่านนะครับ ไม่มีส่วนผสมอื่นนะครับ เป็นว่านล้วนๆนะครับ ครับ เป็นพระบูชาเนื้อว่านนะครับ เป็นพระบูชาที่จัดว่าหายากอีกองค์หนึ่งครับ คือผมอยากให้พี่น้อง ได้ศึกษานะครับและได้รู้ได้เห็นนะครับนะครับ ครับ หน้าตักประมาณ2 นิ้วนะครับ วัดในหานครับ จังหวัดภูเก็ตนะครับ ปี 2536 นะครับ ครับ พระบูชาที่ผมนำเสนอให้พี่น้องได้รับชมครับ ก็มีพระบูชา เนื้อโลหะครับ วัดช้างให้ แล้วก็ เนื้อปูนปลาสเตอร์นะครับ แล้วก็ของอาจารย์นองวัดไซขาวนะครับ บัวเท้าเล็บช้างนะครับ กับวันนี้ครับเป็นพระบูชาเนื้อว่าน ที่หาชมได้ยากครับ ครับ สร้างองค์แรกที่ครับเนื้อว่านที่สร้างคือปี 97 นะครับ 2497 แต่หาของไม่เจอแล้วครับ มูลค่าเยอะนะครับ แต่อันนี้เป็นพระบูชาเนื้อว่านยุค 2 นะครับ ที่ทันพระ อาจารย์นองนะครับ ครับ แต่ออกเป็นวัดในหานภูเก็ตนะครับ แต่ถือว่าเป็นของอาจารย์นองครับ เพราะว่าอาจารย์นองปลุกเสกให้นะครับ ครับ วิธีดูนะครับก็เหมือนกับเนื้อโลหะครับคือเส้นสายต้องคมชัดนะครับ ครับของเก๊ก็มีนะครับพระเนื้อว่านนะครับพระบูชาเนื้อว่านส่วนมากเขาเอา กระดาษกองกระดาษสีน้ำตาลครับมาปั้นเป็นรูปนะครับ ครับ ปั้นเป็นรูปเราจะมาชัดเจนนะครับครับหลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อโลหะครับเนื้อปูนปลาสเตอร์หรือเนื้อว่านนะครับจะคงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับคนไหนที่บูชานะครับจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะครับ ครับ องค์นี้หาเจอยากนะครับ ถึงจะเป็นพระใหม่นะครับปี203มาครับแต่ว่าพระยุคกลางนะครับแต่ว่าเป็นพระที่หายากหน่อยครับ ครับเพราะว่าเนื้อว่านเขาส่วนมากเขาไม่ค่อยทำเป็นพระบูชาครับเพราะว่าแตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับ ครับ ผมมีองค์เดียวครับผมเก็บมา10 กว่าปีแล้วนะครับ ครับ ครับผมเก็บทุกอย่างครับวัตถุมงคลที่เป็นหลวงปู่ทวดครับ ครับผมอยากให้พี่น้องได้ศึกษาค่อยๆศึกษานะครับสะสมนะครับค่อยๆเก็บแต่ละรุ่นแต่รุ่นไปนะครับครับมันจะทำให้เรามีความสุขนะครับ เราอย่าไปคำนึงถึงราคาเราต้องเก็บพระนะครับไม่ใช่ว่าต้องคำนึงถึงราคาที่ว่าต้องเก็บพระแพงนะครับ รุ่นที่เขาเล่นหากันนะครับ ครับผมว่าค่อยๆเก็บดีกว่านะครับรุ่นไหนก็ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นครับถ้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ครับนี่ครับ ทั้งขอบข้างนะครับจะเห็นรอย ชัดนะครับเส้นจีวรนะครับ ครับ ครับเป็นเนื้อว่านครับแห้งหมดแล้วนะครับครับ ผมเอามาให้พี่น้องได้ชมเลยผมยังสั่นๆอยู่นะครับผมกลัวตกนะครับ ตกแล้วก็แตกทันทีเลยนะครับเนื้อว่าน ครับอันนี้ผมใส่ครอบไว้บูชาบนหิ้งนะครับ ครับ นี่ครับ เส้นสายสังกติอะไรครบหมดครับชัดลึกชัดเหมือนกับเนื้อโลหะเลยครับต่างกันแต่เป็นเนื้อว่านเฉยๆครับ ครับถือว่าเป็นของดีอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ไม่ควรพลาดนะครับถ้ามีไว้นะครับ ครับให้พี่น้องได้หากันนะครับถ้าเผื่อมีไว้นะครับดีหมดครับหลวงปู่ทวด ครับ พระเนื้อว่านนะครับพระบูชาเนื้อว่านนะครับ นี่อีกชิ้นหนึ่งนะครับขวดนี้ไม่ใช่น้ำดื่มเปล่านะครับ หน้าร้อนเดี๋ยวผู้ชมว่าผมจะเอาน้ำมาดื่มนะครับที่ผมเอามาให้พี่น้องได้ชมวันนี้นะครับขวดนี้คือ น้ำมนต์บูชาครับมาจากวัดช้างให้นะครับครับอยู่ในองค์ที่พระครูวิสัยโสพลทีมปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับ ปลุกเสกสมัยนั้นครับก็เติมน้ำตลอดเวลานะครับแต่ผมไม่มีโอกาสได้ไปครับพอดีเพื่อนไปนะครับเพื่อนขับรถตู้นะครับมีคนเหมาไปภาคใต้นะครับครับผมเลยบอกให้เขา นำขวดนะครับใส่น้ำมนต์มาให้ฝากผมหน่อยคือผมขาดชิ้นเดียวนะครับคือน้ำมนต์ครับผมอยากได้นะครับ ออกจากวัดช้างให้โดยตรงนะครับน้ำมนต์นะครับ เอามาเต็มขวดครับเมื่อเกือบ10 ปีแล้วครับจนแห้งแล้วนะครับเหลือเท่านี้แหละครับ ครับน้ำมนต์ของทวดศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับเอาไว้ ดื่มนะครับ เอาไว้พรมร้านค้านะครับเอาอาบน้ำเป็นสิริมงคลนะครับ ถ้าใครดวงไม่ดีหรืออะไรนะครับ ครับดีหมดนะครับ น้ำมนต์เนี่ยครับ ครับ ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับ ถ้าอยากได้นะครับ มาขอแบ่งปันผมได้นะครับ ผมจะเติมหายให้สักฝาหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่ามาขวดนะครับ เติมไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับเติมน้ำมันก๊าซเนี่ยนะครับ ครับ ครับเราจะได้มีไว้ในครอบครองนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ น้ำมนต์หลวงปู่ทวดนะครับ ของหลวงปู่ทวดผมมีครบหมดนะครับ วัตถุมงคลนะครับ อันนี้ก็น้ำมนต์นะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ เมลมานะครับ ผมจะแบ่งให้มาเอาที่บ้านผมได้เลยนะครับ ครับถือว่าเป็นพี่น้องนะครับ ครับกับคลิปบูชานะครับ ผมขอแนะนำพี่น้องเท่านี้นะครับพรุ่งนี้ผมขึ้นจริงนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่ทวด วัดเมืองยะดาปี39รุ่นแรกนะครับ กับพระบูชา หลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดในหานนะครับ ผมขอจบเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใด ขอกราบอภัยเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ